ก็พบกับครูแม็กเช่นเคยนะครับมาเยี่ยมชมสวนอ้อยซึ่งเป็นแปลงสาธิตทำให้ได้สามสิบตันต่อไร่นะฮะตอนนี้อ้อยอยู่ประมาณสามเดือนกว่าเพราะว่าถ้าเดินเข้าไปข้างในแล้วมันมองไม่เห็นหัวคนแล้วนะครับมันสูงมากครับสูงอยู่ประมาณสองเมตรเราตามเข้าไปดูข้างในเลยครับว่าเป็นอย่างไรอ้อยสามเดือนกว่าจริงหรือเปล่านะ นี่ ครูแม็กให้ดูเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่นี่นี่โอ้โหมันสูงเยอะไม่ เข้าทางไหนตรงนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับยังไม่ได้แต่ง นี่ให้ดูนะฮะ โอเคเรามาอยู่ตรงนี้แล้วกัน นะฮะ หลายคนไม่เชื่อว่าอ้อยสามเดือนกว่าเนี่ยครูแม็กก็จะวัดให้ดูเลยนะครับง่ายๆ ดูตลับเมตรครับ ดูตลับเมตรครับนู่นเห็นไหมครับ นู่นจะสองเมตรแล้วเห็นไหมครับสองเมตรนะแล้วอ้อยสามเดือนกว่ารู้ได้ยังไงเราก็ดูอย่างนี้ครับง่ายๆเพราะว่าอ้อยนี่สามป้องหรือว่าสามใบนะฮะมันก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยเดี๋ยวคุณแม็กจะแต่งให้ดูเห็นไหมครับนี่ นี่จะลอกให้ดู นี่ครับนี่เห็นไหม เนี่ยมันมันสุดแล้วมันสุดแล้วเห็นไหม ครับนี่ให้ดูนะครับนี่นี่ หนึ่งป้องสองป้องสามป้องนี่คือหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็สองเดือนสามเดือนกว่านะครับแต่ละป้องนี่มันยาวขนาดไหนเรามาดูกันครับ ป้องนี้อยู่ไปสิบสี่เซน สิบสี่เซนสิบห้าเซนนะครับเพื่อนๆให้ดูนะครับว่าความยืดของป้องอ้อยเนี่ยมันขนาดไหนครับอยู่ประมาณสิบห้าเซนเลยทีเดียวยังไม่พอนะครับเพราะว่า ครูแม็กใช้ปุ๋ยน้ำในการดึง ดึงข้ออ้อยดึงอ้อยขึ้นมานะครับซึ่งแปลงเนี้ย ครูแม็กใช้ปุ๋ยรองพื้นแค่ห้าสิบกิโลเป็นปุ๋ยละลายช้าแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำฉีดนะครับฉีดได้อยู่แค่สามครั้งเองครั้งที่สี่มันเข้าไม่ได้นะครับปุ๋ยน้ำจะทำให้ใบอ้อยนี่เขียวแล้วก็ดึงอ้อยขึ้นให้สูงเร็วมากนะครับสูงเร็วมากเลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะฮะ ให้ดูง่ายๆชัดๆนะครับถ้าเข้าไปข้างในอีกมันเข้าไปไม่ไหวครับมันท่วมหัว นี่มันสูงมากเลยครับสูงมากเลย นี่ลำอ้อยเรามาดู ครับนี่ นี่ให้ดูครับ นี่ ลอกกาบให้ดูเลยนะครับนี่ นี่ให้ดูนะครับเนี่ยมันลอกได้แค่นี้นะครับหมดแล้ว หมดแล้วนี่ก็คือลำแม่นะครับจากนั้นก็มีหน่ออีกเยอะแยะ เมตรหนึ่งครับเมตรหนึ่งเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ สี่สิบ น่าจะได้ครับสี่สิบ สี่สิบลำเนี่ยสี่สิบลำนะฮะ เราต้องการอ้อยสามสิบตันต่อไร่เนี่ยเราต้องการแค่สิบห้าลำครับเพื่อนๆสิบห้าลำต่อหนึ่งเมตรนะฮะแล้วเราก็จะทำให้ได้ลำละสองกิโล แค่นั้นเองแต่ตอนนี้มันขึ้นอยู่ประมาณสี่สิบลำ ค เลยจำเป็นต้องได้แต่งใบนะฮะตอนนี้คุณแม็กยังไม่ได้มาแต่งนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่งใบเพื่อที่จะให้แสงแดดส่องเข้าถึงเพื่อที่จะให้ลำอ้อยนะครับโตเท่าๆกันแล้วก็เป็นลำให้เราตัดแต่ถ้าเราไม่แต่งครับอ้อยมันจะเบียดเบียดกันแล้วก็ตายไปในที่สุด มีลำไม่เกินสิบลำให้ตัดนะฮะมันจะไม่ได้สามสิบตันต่อไร่นะฮะนี่คือทฤษฎีง่ายๆนะในการทำอ้อยสามสิบตันต่อไร่โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยนะครับในเทคนิคการทำอ้อยสามสิบตันต่อไร่ คอยติดตามครูแม็กไปเรื่อยๆนะครับแล้วครูแม็กจะอัปเดต ครับให้ชมทุกทุกเดือนนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนสวัสดีทุกท่านครับ